สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .1 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย 5 เรื่องที่เราจะเรียนนะครับก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์ แข็งแรงทำได้โดยการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติดังนี้ 1. ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด 2. แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย 4. รับประทานอาหารสุกสะอาดไม่มีสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะครับ 5. ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท 6. สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น 7. ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท 8. ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ 10. มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับก็ประกอบไปด้วยกัน10 ข้อนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 1 ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องปฏิบัติดังนี้ 1. อาบน้ำให้ร่างกายสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละ1 ครั้ง 2. สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้ง 3. ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ 4. สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นและเหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ นอกจากเสื้อผ้าแล้ว ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว เสื้อชั้นใน กางเกงใน ถุงเท้า และรองเท้า ก็ต้องซักให้สะอาด ตากแดดให้แห้งสนิท และพับหรือจัดเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เสื้อผ้าต้องซักให้สะอาดและตากแดดให้สนิทไม่งั้นมันจะอับชื้นและเกิดเชื้อโรคหรือเชื้อราได้นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่2นะครับ แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละ2ครั้ง การดูแลรักษาฟันให้สะอาดและแข็งแรงควรปฏิบัติดังนี้ 1. แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละ2ครั้ง ในตอนเช้าและก่อนเข้านอนนะครับ 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่น ปลาตัวเล็ก เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว เพื่อบำรุงฟันให้แข็งแรง 3. พบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันอย่างน้อยปีละครั้ง อาหารที่ช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรงนะครับ ก็พวกปลานมเสริมสร้างแคลเซียมให้เรานะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่3นะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังขับถ่าย มือเป็นอวัยวะที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ถ้ามือสกปรกหรือมีเชื้อโรค และเราใช้มือนั้นหยิบจับอาหารรับประทาน อาจทำให้เจ็บป่วยได้ ดังนั้น การล้างมือให้สะอาดจะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมากับมือได้นะครับ เชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนตามมือ ดูนะครับ ก่อนแล้วหลังเราควรที่จะล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ การล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย หรือทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยปกป้องเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ การล้างมืออย่างถูกวิธีทำได้โดย ราดน้ำให้มือเปียกทั้งสองข้าง ฟอกสบู่ให้ทั่ว แล้วถูมือตาม 7 ขั้นตอนประมาณ 20 วินาทีดังภาพ แล้วล้างมือด้วยน้ำสะอาด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือ และถูซอกนิ้วมือนะครับ 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือนะครับ และข้อสุดท้าย ฝ่ามือและนิ้วถูรอบข้อมือของเรานะครับอันนี้ก็คือ 7 ขั้นตอนในการล้างมือนะครับ การล้างมือเนี่ย ช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆและโรคต่างๆสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาสู่ร่างกายนะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับ ครูโต้งให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง นักเรียนเนี่ยจะทำอย่างไรให้ตัวเองมีร่างกายแข็งแรง บอกครูโต้งมา 3 ข้อนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครูโต้งก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ